นะครับเจอกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับ ครั้งที่2นะครับ คลิปที่2 <coughs> ต้องเปิดเน็ตด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ กำลังโหลดอยู่ เมื่อกี้คลิปแรกครับไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ โอ้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่อะไรเนี่ย เอาหรือเปล่าไม่ต้อง ไม่ต้อง no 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 โอ้ย cancel cancel นะครับ เปิดเสียงเล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้คลิปแรกไม่ได้ยินเสียงเลย มีโฆษณาหรือเปล่า ไม่มีก็ หยุดไปปิดเลยนะ เราก็ได้ โอ้โห 19 รูบิตนะครับ อันนี้ได้ 400 เอ้ย 614 รูบิต ไป battle กันเลย เอาละ ได้ยินเสียงนะครับ เอาทีมหรือว่าเอาเซิร์ฟไอเนี้ยเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับ มันดีเหมือนกัน เอาแล้วครับ เอาจอนอะไรครับ จอนหมายถึงว่า ห้องไหน ไปรวมกลุ่ม กับห้องไหน เอา ห้องนี้กัน เอาหลุด รูม 7281 แล้วกัน พอมีอยู่8 8 2 6 เอา ก็ลองดูนะครับ ทีมเราจะขนาดไหน ได้ยินเสียงไหม ถ้าเปิดเสียงให้ได้นึงนะ เอาไป คือตำแหน่งนี้หมายถึงว่า ไปข้างหน้านะครับ นี่ถอยหลัง ถอยหลังระยะเท่าเดิม แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขึ้นนะครับ ขึ้น ขึ้นถอยหลัง โอเค เอาหยุด หยุด หยุด เอา มีคนพูดอะไรเนี่ย เอาไป เฮ้ย มีอะไรมา โอเค น้ำมันฝั่งนี้ฟูนะ FUEL หมายถึงว่าน้ำมันนะ อย่าไปไกลๆมาก น้ำมันหมด โอ้ พยายามหาอยู่ อยู่ไหนครับนี่ โอ้ ตอนนี้ทีมงานผมก็จะมี โอ้โห เจอแล้วนะ มีอยู่ ฝั่งที่เป็นด้านขวาด้านนี้จะมีชื่อทีมงานอยู่นะครับ ยิงไปเลย โอ้โห ฝั่งนี้ นี่ มองเห็นป่ะ ยิง เอียงถอยหลัง เขายิงมาแล้วก็เอียงเลยนะฮะ เราโดนหรือเปล่า เราโดนยิงเหมือนกันนะครับเนี่ย นิ่ง missile ยิงตอบโต้ missile ระวังหนี โดนแล้วมั้ง missile ยิง เราก็โดน missile ยิง ผมจะไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนกันดิ โอ้ของเขานะนี่คือนะครับ Pilot 3397ยิง ลูกแรกก็ไปแล้ว พิกัดเต็มที่ missile แล้วมั้ง บินต่ำโดนป่ะโดน สายบินต่ำ missile ไม่ทีหนี อยู่ด้วยความเร็วโอ้โห เขายิงกับปืนด้วยนะครับ พลังเขานะบังสาม ผมก็พยายามหานะ missile ยิง missile ซ้ำ ด่วนมา โอ้โห มีไหม เชิดหน้า missile ซ้ำ รัวไปด้วยนะครับ missile มาด้านเราวิ่งหนีโอ้โห หนีสุดๆเราเฉียงเฉียงครับวิ่งเฉียงเชิดบนโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มีใครมาด้านหลังก็ไม่รู้นะครับเอา อีกแล้วครับเจอแล้ว missile ยิง โดนโดนโดน missile ลงล่างโอ้โห มีคนแบบสกัดเรานะครับ นี่นะครับอีกทีมหนึ่ง37559เป็นทีมก็ได้เป็นทีม ยิงไป missile วิ่ง หนี โอ้โห โดนแล้วป่ะ missile ยิงหนีโอ้ย เวียงไป missile วิ่งหนี รัวโดนแล้วป่ะ น้ำมันผมจะหมด เลี้ยวมาทางนี้ โอ้โหเยี่ยมมากเกมนี้ลองเล่นดูนะครับพี่น้อง ไปเอาถังไอ้น้ำมันก่อนน้ำมันจะหมดแล้วไปหน้าเร็ว โดนแล้วป่ะ ฟูน ไม่ได้น้ำมันเมื่อกี้ Missile วิ่งหนี หลบนี้หลบหลีกซ้าย หลบหลีกซ้าย missile วิ่งหนี โอ้โหมีคนเอียงอีกแล้วครับ3397นะครับคนนี้เจ๋ง เอาแล้วครับน้ำมัน ไม่หมดทีก็ไม่เป็นไร เอียง โอ้ ภารกิจสมบูรณ์แบบ โดนอะไรเนี่ย ก็ได้ยินเสียงนะครับอ๋อโอเคครับถ้าเรากดโอเคเราก็ได้170ครับแต่ว่าถ้าเราแบบ double นะครับ double ก็คือดูโฆษณาของเขานะครับเราจะได้บวกอีก2เท่านี่นะครับ ไม่มีโฆษณาเน็ตอ่อน ได้เปรียบครับปิดเลยได้แล้ว <laughs> เอาละครับเรามาดูตัวนี้ด้วยนะครับไอ้ลักษณะเขานี่ฟรีรูบี้นะครับ ไม่มีโฆษณาครับไม่มีครับเน็ตอ่อนได้เราอีกแล้วนะครับเอาละได้20นะรูบี้ไม่ต้องซื้อ อ้าวไปถึงไหนต่อ โอ้โหเกือบนี่ครับบ้านของผมเกือบได้แล้วนะ เฉลี่ยดีโอราดิโอนะครับในการฆ่า17ฆ่า ตาย19เดี๋ยว missile มี9 cannon launcher missile ครับ โหใช้ไป โอเคนะครับนี่แหละสถิติของผม อ่ะ เบรกถอยหลังไป จะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ยนี่150เสียดายของมา นี่นะ600กับ650ขอนี้โหนี่800แม่นจริงเหรอวะ เดี๋ยวรอก่อนโฆษณานี้ก่อนน่าจะไม่ถึงอันเนี้ย เราทำรถเครื่องธรรมดาก็ได้นะครับไม่เป็นไร เอาละครับโฆษณาไม่มาครับกดปิดไปเลยได้19รูบิตก็ไม่เป็นไร เราเพิ่งเล่นนะครับ อันนี้อะไรนะ อันนี้100เสียดายของนะเอาของเก่านะที่มันฟรีอยู่นะดีนะ นี่นะครับ นี่ปืน missile ครับอย่างดีนะจะเอาแบบไหนดีของจีนของ เยอรมนีของอเมริกาของ โอ้โห ธรรมดาดีกว่า เก็บไว้ก่อน โอ้ยนี่40 400อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนไป battle ก่อนนะครับเดี๋ยวเราสักครู่ก่อน เนี่ย14 18 12ผมมี ruby นะครับ683นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่าก็จะให้มันเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ อ่ะ10ฟรีเข้ามา683นะครับเพิ่มขึ้นมา16นะเห็นไหมขึ้นมาแล้ว โอ้โหอ่ะไม่เป็นไร battle ต่อ เอา โหมดไหนดี โหมด training ได้แล้วโหมดออนไลน์ออนไลน์แล้วกัน คนเยอะแยะนะออนไลน์เนี่ย ก็เป็นทีมเอา แบบออนไลน์แล้วกันตายแล้วก็เกิดใหม่ ถือว่าเจ๋งนะครับเกมนี้ เขาว่าเดสอะไรนะ เอาสกอร์ข้างบนเป็นสกอร์นะครับ เอา บุก พูดว่าไงกันมันไม่ได้ยินนะ เปิดเสียง ก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาแล้วไปหาคู่ต่อสู้นะครับ ตรงนี้โอ้ยเอา อ๋อนี่สกัด missile นะครับโอ้เจอแล้วตำแหน่งนี้ ที่ว่ามีเลข9นะเมื่อกี้สกัด missile ของผมนะครับเวลาเขายิงมานะแล้วก็สกัด missile ให้มันระเบิดก่อนที่มาโดนเรา ขึ้นบน อุ้ย ควบคุมทิศทางผิดนะครับโทษที อ๋อ อันนี้ลงอันนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นเหินไป ดับนี้ได้ยัง งานนี้ได้แล้ว หันหัวปกติ ไอ้มันจะลงเรื่อยๆนะถ้าเราไม่เชิดหัวขึ้นไป ต้องให้นิ่งมาตลอด ก็มันดีนะเกมนี้อันนี้ทางเหนือนะตอนนี้ทางเหนืออยู่ เจอใครบ้าง เรดาร์ข้างบนครับที่มีเนี่ยฮะคล้ายๆข้างบนนะฮะเห็นแรงที่บริเวณนี้ที่มีลักษณะเป็น นาฬิกานะครับแต่ว่า ไม่เจอใครเลยตอนนี้ ช่วงนี้ไม่มีใครออนไลน์เลยเหรอ เชิด เชิด โอ้โห ไม่มีใครออนไลน์หรือว่า ออกแล้วกัน หรือว่าเน็ตผมอ่อนนะครับ อ่ะ โฆษณาเล็กน้อย โอ้ มาฟรีก่อนแล้วกัน เมื่อกี้699นะครับ ปิดไป โอ้โห ได้700แล้ว 12 รีวิว เอาเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนไป ไม่มีใครออนไลน์เลยนะ ไปเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน เป็นทีม เอา เรียก custom game นะครับ คุณสามารถเขต ห้องได้ นี่ครับ วิธีการเขตห้องก็นี่ครับไปดูนะครับ เขตห้อง จำนวนชื่อห้องเนาะ ใส่ password ไหม หรือไม่ต้องใส่ นี่ครับ ชนิดเกม เกมอะไร นี่ครับ มี2แบบ ก็ อันนี้คือ deathmatch เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้ก็จะตายแล้วรอเพื่อน นี่ครับ แคนยอน เฟก ซิก้า 1 อาพอน อารอน 1 2 3 4 5 ด่านนะฮะ 5แบบ ก็ไม่เป็นไร เราไป เล่นกับ หมวดทีมก็ได้นะ เอาเป็นห้องแล้วกัน เราไม่ต้องเคสนะครับ ไม่เอา ธรรมดาแล้วกัน โอเค มาเข้าไปยัง นี่ครับ เบียดแล้วใต้ใหม่ครับ นี่ฮะ 40159 ไม่เข้าอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ เดสมันเป็นตายแล้วเกิดใหม่ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้ว เอาไปต่อ มันใกล้ๆนะ มิสไซมา ไม่รู้จะไปทางไหน มันมี เอา เน็ตผมไม่เสถียรนะผมว่าเนี่ย หลุดอีกแล้ว น่าจะใช่นะครับ เพราะผมใช้ความเร็วเน็ต 128 เมกะไบต์เองนะ เพราะความเร็วจริงมันหายไปแล้ว มันหมดไปนะครับ เอ้า โง่เสียใจนะ ต้องไปเล่นข้างนอกห้องนะครับ ได้ 24 รูบิก โอ้โห เน็ตอ่อนนะครับ ก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กันบัสด้วยนะครับ สำหรับเกม World อะไรเนี่ย ในการฆ่าครับ ถ้าเราฆ่าประมาณนี้จะได้ของประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับคุกกี้รันนะครับ ก็ทำภารกิจได้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไปเอาของได้ยัง อันนี้ครบแล้ว ได้ของยัง เอาได้ เราลองเล่นดูนะ สนุกดีนะสำหรับเกมนี้ นี่นะครับ มาป่ะ โอ้ ได้24เขาเรียกว่าเกมนะครับ นี่ฮะ World of Gunships โอเคนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe วินพัสด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ